ทำไมได้แค่ศูนย์ Robux ไปหาเพื่อนดีกว่า อ้าวเจออันอีกแล้ว นายไม่ต้องมายุ่งเลยฉันมี Robux แล้ว ฮึ ฮึ อยากเข้ากลุ่มฉันไหม อยากสิ มีเพื่อนใหม่เข้ามา ใช่ มีเพื่อนใหม่เข้ามาที่ชื่อว่าต้นข้าว ฉันเป็นคนเชิญเอง เฮ้ยมันมาได้ยังไง เดี๋ยวเราไปเล่น map อื่นก็ เค นายเนี่ยมันโง่จริงๆเลย นายต้องโดนออกจากกลุ่ม อย่านะ ต้นข้าวอยู่ไหน ต้นข้าวนอนอยู่ นายโกหกแล้วต้นข้าวไม่ได้นอนเลย เองเตะออกจากกลุ่ม เลยเหรอ ขอบคุณมากๆเลยนะ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้วันเกิดฉันนะ เค นี่มาเติม Robux ให้ต้นข้าว กันไหม พอดีต้นข้าวไม่มีเลย พอดี อีก ได้สิ ใครเติม Robux ให้เราประมาณหนึ่งล้าน พวกเรา ขอขอบคุณนะ
พวกข้าทั้งหมดพร้อมที่จะสู้